นี่คือ MEIZU Note 21 Pro ครับ เรียกได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากค่าย Meizu และตัวนี้ครับ สเปคคุ้มค่าราคาเข้าถึงง่ายนะครับ ผมตอบโจทย์สำหรับทุกสายทุกไลฟ์สไตล์เลยก็ว่าได้ครับ โดยตัวนี้ครับจะมาพร้อมกับการดีไซน์ 3 สีให้เลือกครับ ก็จะมีสีขาวสีดำแล้วก็สีเขียวนั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวนี้พอร์ตเป็น USB Type C และมีแจ็คหูฟัง 3.5 มาให้ด้วยนะครับผม ตัวนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.78 นิ้วครับ ความละเอียดเป็น Full HD Plus หน้าจอเนี่ยเป็น IPS LCD ครับ ค่า refresh rate ให้มาสูงสุดถึง 120 Hz ด้วยกันบอกเลยว่าไถฟีดเนี่ยลื่นๆ สบายๆ เลย มาพร้อมกับ Android 14 ครับ อนาคตอาจจะอัปเดตเป็น Android 15 ได้นะครับ ชิปเซ็ตเนี่ยเลือกใช้ตัวฮิตอย่าง MediaTek Helio G99 ครับ รองรับเครือข่าย 4G หรือว่า LTE ปกติ มีถาดใส่ซิมมาด้วยครับ สามารถใส่ได้ 2 ซิมการ์ด แล้วก็รองรับ 4G ทั้ง 2 ซิมการ์ดเลยนะ กล้องหลังเนี่ยให้มา 2 ตัวครับ ตัว main หลักจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลนะครับ ผมบวกมาด้วยกับ Depth Sensor หรือว่าเลนส์ชัดลึกชัดตื้นนะครับผมตัวนี้ 2 ล้านพิกเซล แล้วก็กล้องหน้าครับให้มาอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะ ตัวนี้ครับมี NFC แล้วก็รองรับเป็น Wi-Fi 5 ครับ แบตเตอรี่ให้มา 4,950 มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็ว 30 วัตต์แถมมาให้ในกล่องพร้อมใช้งานครับ ไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่ม ตัวเครื่องเนี่ยก็แถมฟิล์มมาให้ด้วยนะครับผม แล้วก็มีเคสใสแถมมาให้ในกล่องพร้อมใช้งานไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเลยนะครับผม ซึ่งตัวนี้ครับเป็นสมาร์ทโฟนที่เหมาะกับทุกสายทุกไลฟ์สไตล์ โดยเฉพาะพี่ๆไรเดอร์ครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีโหมดนะครับเปิดความสว่างสูงสุดนะครับผมสามารถสู้กับแสงแดดบ้านเราได้สบายๆเลยนะครับ หรือจะเป็นในเรื่องของกล้องครับ 64 ล้านพิกเซลก็ค่อนข้างที่จะละเอียดมากพอนะครับผมแต่อาจจะรัวชัตเตอร์ได้ไม่มากพอนะครับ และก็ตัวนี้นะครับผมแรมเนี่ยถือว่าให้มาเยอะนะครับ8 กิกนะครับผมสามารถ extended ได้อีก 8 รวมเป็น 16 กิกแล้วก็ storage 256 เลย ราคานั้นก็น่ารักแม่ๆนะครับผมตัวนี้ราคาเปิดตัวจริงๆเนี่ย 7,999 บาท แต่เขาไม่ขายครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะขายอยู่ที่ 4,899 บาท และถ้าเกิดว่าใครสนใจครับอยากจะได้น้องถ้ามีสินค้ายังไงเดี๋ยวผมให้หลังบ้านนะครับ89ไว้ที่มุมซ้ายล่างเลยนะครับ